สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำข้าวผัดกิมจิกันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากไข่ไก่ก่อนนะคะ วันนี้เราเตรียมไข่ไก่ไว้ แล้วก็มีกระเทียมสับ หัวหอมสับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือกิมจิ แล้วก็หมูนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หรือถ้าใครอยากใส่เบคอนหรือแฮมอะไรก็ใส่ได้นะคะ มาทำกันเลยค่ะ เริ่มจากทอดไข่ดาวก่อนนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไป วันนี้เราใช้น้ำมันพืช พอน้ำมันร้อนเราก็เตรียมใส่กระเทียมนะคะ ที่เมื่อกี้เราเตรียมเอาไว้ ใส่ลงไปเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองนิดๆนะคะ ให้ร้อนแล้วก็มีกลิ่นหอมให้เหลืองนิดๆ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่หมูลงไปค่ะ อ่า เหลืองแล้วนะคะ อันนี้เราก็ใส่หมูลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็ผัดหมูจนสุกเลยนะคะ หมูอันนี้ก่อนที่จะมาผัด เราเอาไปหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามสูตรที่บ้านก็จะหมักด้วยน้ำมันหอย แล้วก็พริกไทย แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ก็หมักเอาไว้ ทำให้หมูนิ่ม แล้วก็มีรสชาติอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ พอหมูสุกเราก็ใส่หัวหอมใหญ่ที่เราสับเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็รอให้หัวหอมนั้นสลดนิดหน่อย จากนั้นเราก็เตรียมใส่กิมจิได้เลยนะคะ กิมจินี่ก็ใส่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ถ้าใครชอบรสชาติเข้มข้นก็ใส่เยอะหน่อยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ให้กิมจิกับหมูเข้ากัน แล้วเราก็เติมน้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้รสชาติไม่เปรี้ยวเกินไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันหอยค่ะ ใส่นิดเดียวนะคะ เดี๋ยวจะเค็มค่ะ ผัดให้เข้ากันแล้วก็เติมข้าวลงไปเลยค่ะ พอผัดได้ที่แล้วตอนสุดท้ายเราก็จะใส่น้ำมันงาลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน อันนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ น้ำมันงาก็จะทำให้มีกลิ่นหอมมากขึ้นนะคะ ถ้าใครชอบก็ใส่ได้ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ